พี่น้องครับวันนี้อยู่ที่ ตลาดบ้านปุนบ้านสะเยานะครับ พี่น้องนะครับ มาอุดหนุนนะครับ เงาะทุเรียนนะครับนี่ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ถึงฤดูกาลนะครับ เงาะทุเรียนนะครับนี่ครับพี่น้องครับ พิกัดนี้อยู่ที่ ตลาด นะครับ ตลาดข้างถนน นะครับ บ้านปุนบ้านสะเยานะครับ พี่น้องครับ พิกัดตอนนี้ก็จะมีผลผลิตทางการเกษตรนะครับของอำเภอศรีรัตนะนะครับ เป็นของดีของจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง นี่ครับก็จะมี กล้วยนะครับ กระเทียมนะครับ แล้วก็เงาะนะครับ อันนี้เงาะสวยๆเลยนะครับ จาก เงาะตัวนี้เอามาจากไสครับนี่
มาจากภูเงิน
อ๋อเงาะตัวนี้มาจากตำบลภูเงินนะครับ พี่น้องครับ เป็นดินภูเขาไฟนะครับ
แมน
เป็นดินภูเขาไฟแล้วก็อุดหนุนเพิ่นนี่ครับ3 กิโลนะครับ ราคากิโลละเท่าไหร่ครับ
โลละ40
โลละ10 3 โล 3 โล 100ใช่ไหม
โลละ40 3 โล 100
อ๋อโลละ40ตอนนะครับตอนนี้พี่น้องครับ โลละเงาะนะครับ โลละ40ได้ครับพี่น้อง3 โล 100นะครับ มาอุดหนุนได้นะครับ นี่ครับก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นผลผลิตทางการเกษตรนะครับ เป็น
มันแก้ว
มันแก้วนะครับ
สีม่วงสีส้ม
สีม่วงสีส้มราคาเท่าไหร่ครับตอนนี้
ถุงละ50 บาท
ถุงละ50 บาทนะครับ พี่น้องนะครับ มาอุดหนุนได้นะครับ นี่ครับ เยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็มี ฟักทอง นะครับ ฟักทองถุงใหญ่ๆเลยนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ นี่ครับแม่ค้านางรอนะครับ เป็นสินค้าของดีทางการเกษตรนะครับ ของ อำเภอศรีรัตนะ เดี๋ยวเราจะไปดูสินค้ายอดฮิตนะครับ ผลผลิตทางการเกษตรนะครับ ทุเรียนภูเขาไฟนะครับ พี่น้องครับ มาเบิงนะครับ เป็นสินค้าที่เรียกได้ว่านะครับ เป็นของดีของอำเภอศรีรัตนะนะครับ อันนี้ก็จะมีเงาะนะครับ มี ข้าวโพดนะครับ แล้วก็ มีทุเรียนภูเขาไฟนะครับ ทุเรียนภูเขาไฟโลจักบาทครับเอ่ยนะครับ
170จ้า
พิกัดตัวนี้อยู่ที่บ้านปุนหน้าบ้านสะเยาตลาดบ้านปูนบ้านสะเยานะครับ โลละร้อยเท่าไหร่นะครับ
170จ้า
พี่น้องครับตอนนี้ราคาอยู่ที่170นะครับ เป็นทุเรียนของแท้ทุเรียนภูเขาไฟใช่ไหมครับแม่
จ้าจ้า
เป็นทุเรียนจากดินภูเขาไฟแม่ปลูกเองหรือเปล่าครับหรือรับมาขายนี่
มาจ้า
เพิ่นรับมาเด้อครับตอนนี้ราคาอยู่ที่170เองนะครับ แล้วก็จะมีสตอนะครับ ของดีอันนี้ก็ของศรีสะเกษวะครับแม่
จ้า
ศรีสะเกษสตออยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับตอนนี้
ขาย120จ้า
พี่น้องครับต่อสตอพัน120นะครับ แล้วก็มีเงาะ โอ้ยเงาะแบบสวยๆเลยนะครับ พี่น้อง นะครับ และที่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวโพดหวานนะครับ ซึ่งเป็น ข้าวโพดของดีของ อำเภอศรีรัตนะนะครับ มีกล้วยนะครับ พิกัดนี้อยู่ที่ตลาด นะครับ ตลาดบ้านปุนบ้านสะเยานะครับ พี่น้องครับ ทางไปที่ มาจากศรีสะเกษก็คือไปทางกันทรลักษ์นะครับ พี่น้อง นะครับ มาทางกันทรลักษ์นะครับ อันนี้ก็จะมีตลาดของดีของศรีรัตนะนะครับเพื่อนๆนี่ครับ แล้วเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ เป็นของดีของ อำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพี่น้องเข้าเดินกันต่อนะครับ ก็จะเป็นตลาดนะครับ บ้านปุนบ้านสะเยานะครับ นี่ครับบรรยากาศ เป็นบรรยากาศขายนะครับ สินค้าทางการเกษตร ของดีอำเภอศรีรัตนะนะครับ อยู่ที่ตลาดบ้านปุนบ้านสะเยานะครับ ก็จะมีกล้วยนะครับ พี่น้องครับ มีกล้วย มีเงาะนะครับ ตอนนี้เงาะโลจักบาทครับ
ห่อละ3 โล 135จ้ะ
เงาะโล3 โล 100ใช่ไหมครับ
จ้ะ
3 โล 100นะครับพิกัดอยู่ที่ตลาดบ้านปุนนะครับบ้านสะเยานะครับ ตัวนี้ก็จะมีผลผลิตทางการเกษตรเยอะเลยนะครับ
จ้า
มาอุดหนุนได้นะครับ ตอนนี้ถึงเทศกาลเงาะทุเรียนแล้วนะครับ ของดีของอำเภอศรีรัตนะนะครับเพื่อนๆ
ผักไอ้ นี่ก็มีเด้อ
นี่ครับ
สตอก็มีสตอ
แล้วก็จะมีอ้อนี่ครับเพื่อนๆมีสตอนะครับ
สตอจ้ะ
สตอตอนนี้โลละเท่าไหร่ครับ
โลละ120จ้า
ตอนนี้โลละ120ถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงละ1 กิโล
ถุงละ1 กิโลนะครับ มาอุดหนุนได้นะครับพิกัดตลาดบ้านสะเยาบ้านปุนนะครับ พี่น้อง นะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็คือ
ผักไฟก็มี
สินค้าทางการเกษตรนะครับ นี่ นี่ของดีที่ขาดไม่ได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ข้าวโพดหวานนะครับ ของอำเภอศรีรัตนะบ้านเรานะครับ นี่ แล้วก็จะมีทุเรียน อันนี้เป็นทุเรียนภูเขาไฟหรือเปล่าครับ เป็นทุเรียนภูเขาไฟของ อำเภอศรีรัตนะนะครับ พี่น้อง มาอุดหนุนได้ แล้วก็จะมี ฝรั่งกิมจูใช่ไหมครับนี่ กิมจูขายถุงจักบาทครับนี่ครับ ถุงละ80 บาทนะครับ แม่ค้าบอกว่าถุงละ80 บาท มาอุดหนุนได้เรื่อยๆนะครับ ก็จะมีจนสุดเลยแล้วครับ พี่น้อง นี่ครับก็มีคนมาซื้อนะครับใส่หน้ากากอนามัยมาใส่บริการนำเด้อครับ นี่ทุเรียนเงาะนะครับ แล้วก็ ทุเรียนนะครับ อันนี้ก็คือ บรรยากาศนะครับ ตลาด ข้างถนนทางไปกันทรลักษ์นะครับ เป็นสินค้าทางการเกษตรนะครับของดีของอำเภอศรีรัตนะนะครับ เพื่อนๆนะครับ พี่น้อง อันนี้ก็คือสินค้าทางการเกษตรนะครับ วันนี้เรามาสำรวจตลาดนะครับว่า ผลผลิตทางการตลาดนะครับ แล้วก็ภาวะเศรษฐกิจเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมีคนมาซื้อเยอะแยะเลยนะครับ มาซื้อผลผลิตทางการเกษตรนะครับ สินค้าทางเกษตร แล้วก็ ข้าวโพดหวานนะครับนี่ครับ ก็จะมีรถมาใช้บริการซื้อสินค้าข้างทางเรื่อยๆนะครับ พี่น้อง นะครับพิกัดนี้อยู่ที่บ้านปุนบ้านสะเยานะครับ ก็มาอุดหนุนได้นะครับ นี่ก็คือ สินค้าทางการเกษตรนะครับ ถนนไปทางไปถ้ามาจากทางศรีสะเกษก็คือมุ่งหน้าไปที่ กันทรลักษ์นะครับ พี่น้องไปทางกันทรลักษ์นะครับ จะอยู่ที่บ้านปุนบ้านสะเยานะครับ ก็มาอุดหนุนผลผลิตทางการเกษตรได้นะครับ ก็วันนี้พามาชมนะครับ ตลาดนะครับ มาชมตลาดแล้วก็มาอุดหนุนสินค้าทางการเกษตรนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้เพื่อนๆรับชมต่อไปนะครับ วันนี้พามาเที่ยวชม ผลผลิตทางการเกษตรของอำเภอศรีรัตนะครับ สวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับสำหรับการกดติดตามช่องผมนะครับ กดที่รูปผมด้านตรงกลางนะครับ เสื้อสีส้ม กดติดตามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ